สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากมนต์นิลกาฬกันนะคะ เฉพาะ เจ็ด ตอนแรกก่อน ข้อมูลที่เราได้มานี่คือแบบโหยเป็นมหากาพย์เลย ทั้งความรักข้ามภพ การเสียสละ โชคชะตาที่ผูกกันแน่นมาก
ครับผมเริ่มจากตัวละครหลักเลย องค์นิลกาฬเทวานาคราช ท่านเป็นผู้ดูแลกาลเวลา แต่ก็เอ่อมีปมในใจ
อืม ค่ะ
คือท่านรอคอยพระชายาที่กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ตั้ง ห้าหมื่น ปีน่ะ แต่ปัญหามันคือ
จำไม่ได้
ใช่ค่ะ นางจำอดีตไม่ได้เลย เพราะติดคำอธิษฐานของตัวเองในชาติก่อนนู้น
โอ้โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือมันเหมือนตั้งคำถามใหญ่ ๆ เลยว่า ความผูกพันที่มันแบบข้ามเวลามาขนาดนั้นน่ะ จะเอาชนะปัจจุบันที่มันเหมือนถูกตัดขาดไปแล้วได้ยังไง
อืม
ไอ้มนต์นิลกาฬที่ว่าเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เอ่อเครื่องมือปลุกความจำเฉยๆนะคะ แต่มันคือบททดสอบเลยแก่นแท้ของสัญญาแห่งรักนิรันดร์ว่ามันจะทรงพลังพอจะเชื่อมรอยร้าวนี้ได้ไหม
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แล้วเรื่องก็ไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะคะ มันพาเราย้อนไปไกลมากถึงยุคมืดของบาดาลเลย
ครับ ย้อนไปไกลเลยก็หาทางช่วยชาวบาดาล
จากความมืดแล้วก็พวกอสูรร้ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการตัดสินใจนี้มันดูแบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่นะ แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันมีความสิ้นหวังเบาๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ แล้วการเดินทางขึ้นมาโลกมนุษย์เนี่ย เพื่อจะบำเพ็ญเพียรขอพรจากองค์สุริยเทพ แล้วก็ได้มาเจอกับฤาษีไวยะ
อ่า ใช่ค่ะ
มันก็เกิดเป็นความผูกพันที่เอ่อลึกซึ้งขึ้นมาระหว่างทาง มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ภารกิจหลักจะดูเพื่อส่วนรวมมากๆนะ แต่ไอ้สายใยส่วนตัวเนี่ยมันก็ยังถักทอขึ้นมาได้เหมือนกัน
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยคือตอนที่องค์สุริยเทพปรากฏกาย
ครับ
ไม่ใช่แค่มาให้พรนะ แต่เฉลยเลยว่า อ้าว องค์อมรานิรวดีคือธิดาของพระองค์เอง
โอ้โห พลิกเลย
ช็อกเลยสิคะ การเปิดเผยนี้มันเปลี่ยนมุมมองต่อการเสียสละของนางไปเลยไหมคะ
เปลี่ยนมากครับ คือจากเดิมที่มันดูเหมือนเป็นการเสียสละของนาคินี องค์หนึ่งเพื่อเผ่าพันธุ์ตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอมันรู้ว่าเป็นธิดาเทพสูงสุดปุ๊บ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชะตากรรมที่ใหญ่กว่านั้นไปเลย มันเชื่อมโยงกับสวรรค์ แล้วก็ทำให้การสร้างดวงมณีแห่งแสงที่ต้องแลกกับการสละบารมีทั้งหมดของนางเนี่ย มันยิ่งดูมีความหมายในระดับจักรวาลมากขึ้นไปอีก
แล้วก็มาถึงฉากที่แบบว่า บีบคั้นหัวใจสุดๆ คือการเสียสละของฤาษีไวยะ
อืม ใช่ครับ
ที่ท่านใช้ชีวิตตัวเองเลยนะ ปกป้องนางจากพลังมหาศาลของมณีที่สร้างขึ้นมา
ฉากนี้มันตอกย้ำธีมเรื่องความรักการเสียสละได้แบบโหรุนแรงจริง ๆ
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการเสียสละของฤาษีไวยะเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่านะครับ เพราะมันนำไปสู่การเกิดใหม่ในเทวโลก กลายเป็นเทวีไวริยากับไวยะเทพ
อ๋อ กลับมาเจอกันอีก
ครับ แล้วที่สำคัญคือไอ้ดวงมณีแห่งแสงนั่นน่ะมันก็ตามมาด้วย
เอ้าเหรอคะ
ครับ กลายเป็นเหมือนมรดกตกทอดที่มีเป้าหมายชัดเจนเลย
เป้าหมายที่ว่านี่คือ จะมอบดวงมณีนี้ให้กับนาคราชนิลกาฬ
ถูกต้องครับ ซึ่งก็คืออนุชาของเทวีไวริยาในชาติภพที่เป็นนาค
อ๋อ น้องชาย
ครับ เพื่อให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลกาลเวลา มันเหมือนเป็นการส่งไม้ต่อภารกิจจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ
โห เชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ครับ เป็นการเชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน อนาคต ผ่านวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นเดียวเลย ซึ่งทำให้บทบาทผู้ดูแลกาลเวลาขององค์นิลกาฬเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะ แต่มีที่มาที่ไปผูกกับอดีตชาติอันยิ่งใหญ่
แล้วเรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เปิดปมใหม่อีก น่าสนใจไม่แพ้กันเลย บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับผม
มีการกำเนิดของนาคเทวีน้อยมนทา ที่เกิดแบบโอปติกะ คือเกิดผุดขึ้นมาเองจากดอกมณฑาทิพย์
อืม ไม่ต้องมีพ่อแม่
ใช่ค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่านาคเทวีน้อยองค์นี้แหละ จะเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวบทใหม่เลย
ใช่เลยครับ การปรากฏตัวของนางนี่สร้างแรงกระเพื่อมทันทีเลย โดยเฉพาะตอนที่เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างเอ่อพญาครุฑยุคลธร
ที่เป็นอนุชาองค์นิลกาฬใช่ไหมคะ
ครับผม กับตัวมนทาเอง แล้วก็พญาครุฑกังโกลาชซึ่งเป็นเอ่อพระเชษฐาต่างมารดาของยุคลธร
โห ตัวละครเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เห็นทั้งความขัดแย้งเก่าแก่เลยนะ ระหว่างครุฑกับนาค แล้วก็เอ่อความรู้สึกที่มันดูซับซ้อนซับซ้อนที่ยุคลธรมีต่อนาคเทวีน้อยด้วย
แถมยังมีเรื่องมณีสีทองลึกลับที่คอยคุ้มครองนางอีก
ใช่ใช่
เหมือนกับว่าชะตาของนางถูกผูกไว้กับพลังบางอย่างที่เรายังไม่รู้อีก
นี่เป็นการปูทางไปสู่ความขัดแย้ง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกแน่
สรุปได้ว่า เจ็ด ตอนแรกนี่แบบว่าวางรากฐานได้แข็งแรงมากค่ะ ทั้งเรื่องมหากาพย์ความรักการเสียสละที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ แล้วก็การแนะนำตัวละครใหม่ ปมขัดแย้งใหม่ๆที่มันเกี่ยวพันกับชะตากรรมเดิมได้แบบ เออ น่าทึ่งมาก
มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า ทุกการกระทำในอดีตเนี่ย มันส่งผลเป็นระลอกคลื่นมาถึงปัจจุบันจริง ๆ แล้วหลังจากนี้อะไรคือสิ่งที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคะ ผมคิดว่านะครับคือการคลี่คลายของมนต์นิลกาฬเอง ว่ามันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ขององค์นิลกาฬกับเอ่อมณีมนทาที่เป็นนางเอกในภาคปัจจุบันยังไง และในขณะเดียวกัน ไอ้พลังลึกลับรอบตัวนาคเทวีน้อยมนทาเนี่ยรวมถึงความขัดแย้งระหว่างนาคกับครุฑที่ดูเหมือนจะมีนางเป็นศูนย์กลางเนี่ย มันจะพัฒนาไปทางไหนต่อ
น่าคิดมากค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปขบคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า ระหว่างโชคชะตาที่ดูเหมือนเทพหรือกรรมเก่ากำหนดมาแล้ว กับเจตนงเสรี คือการตัดสินใจของตัวละครเอง ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่าง ๆ เนี่ย ในจักรวาลของมนต์นิลกาฬนี้ อะไรมันจะมีพลังขับเคลื่อนเรื่องราวมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ
น่าติดตามต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับเรื่องนี้
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ
มนต์รักนิลกาฬไม่ใช่เพียงนิทาน แต่คือบทเพลงแห่งหัวใจ ที่บอกเล่าถึงความรักอันมั่นคง การเสียสละอันยิ่งใหญ่ และพลังแห่งโชคชะตา ที่ถักทอทุกชีวิตเข้าไว้ด้วยกัน อย่าพลาดที่จะรับชมและรับฟังเรื่องราวฉบับเต็มของมนต์รักนิลกาฬ ที่จะทำให้คุณซาบซึ้ง ตรึงใจ และเชื่อมั่นในพลังแห่งรักแท้ไปตลอดกาล ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ